สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับรุ้งพาลุย Channel นะคะ ฝากกดติดตามช่องนะคะฟอร์ดรุ้งพาลุยเอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้รุ้งพามาชมนี่นะคะสี่ประตูยกสูงรุ่นขายดีนะคะ XLS นั่นเองนะคะ ตัวเริ่มต้นที่ไม่ธรรมดาค่ะ ราคาเต็ม เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ราคาพิเศษพิเศษนะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมประกันชั้นหนึ่งค่ะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ขับคนเดียวก็สนุกค่ะ ขับเป็นครอบครัวก็ปลอดภัยนะคะ ตอนนี้นะคะรุ้งทำโปรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรชุดแต่งเต็มคัน ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าใครอยากจะได้ส่วนลดจุกๆนะคะ มีให้พร้อมส่งมอบถึงที่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ ไปชมรอบคันเลยค่ะ เดี๋ยวรุ้งจะพามาชมรอบคันนะคะ นี่นะคะ ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ตัวกระจังหน้าตกแต่งมาจากโรงงานหล่อมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ สีแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ฟอร์ดตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ รังผึ้งก็ตกแต่งมาเป็นสีดำค่ะ ตัวนี้เป็น XLS ตัวใหม่โฉมใหม่ สองพันยี่สิบห้า เรียบร้อยนะคะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังค่ะ ด้านหน้าก็ตกแต่งสีดำด้านมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหูกระจกนะคะ เบ้ามือจับนะคะ แล้วก็กันชนด้านท้ายด้วยค่ะ หล่อมากๆเลยนะคะสำหรับตัวไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector มีไฟ daytime ส่องสว่างกลางวัน มีไฟตัดหมอกพร้อมใช้งานนะคะสำหรับห่วงลากจูงด้านล่างก็มีมาให้เรียบร้อยค่ะสำหรับใครที่จะใช้ทำงานลากจูงนะคะ หรือว่าบรรทุกหนักๆก็ใช้ได้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ กระบะกว้างมากๆเดี๋ยวพาไปชมนะคะสำหรับตัวนี้เป็นพัดลมไฟฟ้าระบบดีเลย์นะคะ ขับขี่ทางไกลนะคะ สี่ร้อย กิโลข้ามจังหวัดไปเลยนะคะ ขับคนเดียวก็สนุกอย่างที่รุ้งบอกเลยนะคะ จอดรถปุ๊บนะคะ ตัวนี้ระบายความร้อนได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ช่วยถนอมตัวเครื่องยนต์ด้วยนะคะ เครื่องยนต์เป็น สองจุดศูนย์ นะคะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดให้มาถึง สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ เป็นแบบเทอร์โบด้วยนะคะ แบตเตอรี่เป็นแบบ เอ จี เอ็ม แปดสิบ แอมป์ค่ะ ตัวนี้ก็รับประกันให้ สอง ปีนะคะสำหรับใครที่อยากจะเป็นสายแคมปิ้งนะคะ ก็สามารถเสริมแบตเตอรี่สำรองได้ กล่องเก็บไฟได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่ครบ สอง ปีแล้วปุ๊บอยากเปลี่ยนเลยนะคะ ก็ราคาประมาณไม่เกิน เจ็ดพัน บาทนะคะ เปลี่ยนที่ศูนย์ได้เลยนะคะ แนะนำให้เป็นตัว เอ จี เอ็ม แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวรุ้งพาไปชมรอบคันกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ XLS นะคะ ช่วงล่างจะเป็นโช้ค twin tube นั่นเองนะคะ จะเป็นหน้าดิสเบรกหลังเป็นดรัมเบรกนั่นเองนะคะ ตัวนี้ให้ล้อแม็กมาขอบ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ยางเป็น สองห้าห้า Bridgestone เลยนะคะ หล่อมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้โปรชุดแต่งจัดเต็มนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เข้ามานะคะ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ XLS โฉมใหม่นะคะ สองพันยี่สิบห้า นะคะ นี่นะคะหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ เบ้ามือจับนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสีดำด้านมาแบบนี้นะคะ จับถนัดมือด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่เลอะไม่เป็นรอยด้วยนะคะสำหรับนี่นะคะเสา A เสา B นะคะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เพิ่มความ luxury ขึ้นมาค่ะ กันสาดใส่มาให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับตัวขอบกระบะนะคะ พร้อมใช้งานมากๆเลยค่ะ ตัวนี้เปิดใช้งานใส่ roll bar sport bar ได้เลยนะคะ นี่นะคะ แผ่นนี้เก็บไว้ด้วยนะคะสำหรับไว้เวลา เรียกว่าเราถอด roll bar ออกนะคะ แล้วก็ปิดได้เลยนะคะสำหรับช่วงล่างนะคะ จะเป็นโช้คแบบไขว้นะคะ ที่มีขนาดใหญ่มากๆอยู่นอกแชสซีนะคะตัวนี้แหนบสี่เส้นแผ่นบางรับน้ำหนักได้เยอะมากๆค่ะ บันไดท้ายก็มีให้นะคะ ไฟท้ายนี่นะคะ ใหญ่ๆโตๆแบบนี้นะคะสำหรับ Ford ออกแบบมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูบั้นท้ายหล่อๆกันค่ะ ด้านหลังด้านหลังนี่นะคะ ตัว XLS เป็นสติกเกอร์นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีกล้องกะระยะจอดให้ตรงโลโก้นะคะ ไฟเบรกตรงที่สามมีให้เรียบร้อยค่ะ เปิดกระบะท้ายมาพร้อมใช้งานเช่นกันนะคะ ตัว liner นะคะ เป็นของแท้ปั๊มฟอร์ดเบิกศูนย์เลยค่ะ นี่นะคะ รับประกันตัวรถ ห้า ปีแสนห้ากิโลพร้อมใช้งานนะคะสำหรับตัวกันชนท้ายค่ะ เป็นสีดำด้านแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวลุงพาไปชมด้านในตัวรถกันค่ะ สำหรับภายในนะคะ รุ่น XLS ก็นั่งสบายจับถนัดมือแบบนี้เลยนะคะพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ปรับระดับได้ด้วยนะคะ ปรับให้เข้ากับสรีระของตัวเองนะคะ ลุงสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่แบบเป็นคุณผู้ชายตัวใหญ่นะคะ ก็สามารถปรับเบาะได้นะคะ ปรับถอยได้ปรับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะคะ ปรับเอนแบบนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีพวงมาลัยฟังก์ชันนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะปุ่มกดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแสดงผลตรงหน้าจอนะคะ หลังพวงมาลัยนะคะ หรือว่าจอกลางตรงนี้นะคะ เป็นแบบ Sync โฟร์ นะคะ เป็น touch screen ภาพสีภาษาไทยเลยนะคะ ตอนนี้ก็แสดงผลการใช้งานเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay นะคะ ใส่กล่อง CarPlay ก็ได้นะคะ ดูหนังฟังเพลงได้ปกตินะคะ หรือว่าใครจะเปิด จี พี เอส นะคะสำหรับการเดินทางไกลๆนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ตัวนี้มีช่องชาร์จไฟให้สองช่องค่ะ Auto Start Stop มีให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เอากุญแจก่อนละกัน กุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทแบบขายหนึ่งดอกนะคะ แล้วก็กุญแจสำรองนะคะ เป็นกุญแจตัวนี้กุญแจสำรองนะ อ่า นะคะ เสียบไปที่เดิมก่อน อ่าแล้วก็ตัวนี้ลุงเปิดให้ดูหมุนหนึ่งครั้ง หน้าจอก็จะติดแบบนี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้เรายังไม่ได้เชื่อมต่อกับตัวรถนะคะอ่ะนะคะ ยังไม่ได้เปิดระบบนั่นเองนะคะ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ปิดไว้ก่อนเหมือนเดิม อ่า ปิดไว้ก่อนนะคะ Auto Start Stop นะคะ ปกติเราจะเห็นในรถอีโคคาร์หรือว่ารถเก๋งนั่นเองนะคะ ตัวนี้ Ford ให้มาเรียบร้อยนะคะ มองเห็นเขาเรียกว่า เอ่อ มลพิษทางอากาศมันเยอะเนาะแต่นี้ก็ Ford ก็รองรับนะคะยูโรห้าก็ซึ่งลดลดมลพิษทางอากาศได้ดีมากๆเลยนะคะ ต่อไปรถค่ายอื่นก็ต้องทำเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกัน ซึ่งต่างประเทศเขาทำเป็นยูโรอ่ายูโร six แล้วของเรายังยูโรห้าอยู่นะคะยูโร five อยู่นะคะ ก็อ่าอนาคตนะคะ น่าจะเป็นยูโร six เช่นกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเป็นเบรกมือนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบกดเปิดกดปิดแบบคันโยกนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็เป็นโหมด manual ได้นะคะสี่โหมดการขับขี่นะคะอ่ะแล้วก็เบาะก็ให้เป็นแบบเบาะหนังมาเรียบร้อยที่ลุงบอกไปนี่นะคะ นั่งสบายนะคะ ตัวนี้นะคะ ฝั่งนี้จะมีกระจกแต่งหน้านะคะ ฝั่งนี้ยังไม่มีนะคะ จะมีตั้งแต่รุ่นตัวอ่า Wildtrak นะคะ Wildtrak ขึ้นไปเนาะตัวนี้ก็จะกระจกขนาดขนาดใหญ่แบบนี้ ด้านหลังนะคะ ก็นั่งสบายเหมือนกันนะคะใครอยากดูด้านหลังบ้าง ไปดูด้านหลังกันค่ะ สำหรับด้านหลังนี่นะคะ นั่งสบายมากๆเลยนะคะ ใครสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ บ้าง นั่งสบายเข่าไม่ติด หัวไม่ติดแน่นอนนะคะนี่นะคะ หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็มีช่องชาร์จไฟให้เรียบร้อยเลยนะคะ มีนี่นะคะเรียกว่าที่วางแขนนะคะ ที่วางแก้วน้ำนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ มีที่เก็บของปุ๊บอืมนะคะเจ้าก็ดึงลงมาแบบนี้แป๊บนึงนะมันจะติดอันนี้อยู่ พับลงไปนะคะ อืมนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแม่แรงหรือว่าอะไรอยู่ด้านหลังเบาะนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็จะมีเชือกอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับดึงขึ้นมาใช้งานได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็ต้องต้องใช้แรงนิดนึงปึ๊บ อืมนะคะรู้ใส่กระโปรงอ่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นแท่งเหล็กนะคะสำหรับถอดยางอะไหล่ลุงทำมาหมดแล้วนะคะ ลุงทำมาหมดแล้วทุกอย่างเลยนะคะ ตัวนี้ที่เก็บสัมภาระค่ะ อ่ะลองรองรับนะคะเขาเรียกว่าเบาะนั่งสำหรับเด็กอ่อนนะคะ หรือว่าไฮโซฟิตนั่นเองนะคะ ได้หมดเลยนะคะสำหรับครอบครัวใหญ่ ๆนะคะ ก็นั่งสบายนะคะ ด้านหลังสามคน ด้านหน้าสองคนห้าคนสบายๆสำหรับใครที่จะไปเป็นสายแคมปิ้งนะคะ ด้านหลังด้านหลังนะคะ นั่งได้เลยนะคะโอเคสำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ใครอยากได้โปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษกดนะคะ ติดตามนะคะ หรือว่าใครอยากได้ชุดแต่งเต็มคันกดติดตามเช่นกันนะคะ แล้วก็กิงก้างมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า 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 ค่ะ จบแล้วหนึ่งคัน สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะคะสี่ประตูยกสูงคันนี้นะคะ XLS นะคะลุงจัดโปรให้นะคะ ใครรับรถในสิ้นเดือนนี้นะคะ รับทันทีบัตรน้ำมันมูลค่า ห้าพัน บาทนะคะ พาคุณแม่ไปเที่ยวสนุกสนุกเลยค่ะ ฝากกดไลค์นะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย